สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พาเบิ่งดอกกุหลาบ ถืกฝนหลายจ้า ดอกบักใหญ่เบิ่งแหน่ บานน่ะ บานได้หลายมื้อแล้วจ้า นี่ ดอกบักใหญ่เลยจ้า สีแดงจ้า สีชมพูเข้มออกแดงๆ เนี่ย จะบาน อันนี้มันนั่นใหญ่คือกันจ้านี่ แต่ว่ามันนั่นเฒ่าแล้วจ้า โรยราแล้ว ฝนตกแฮงจ้า ทั้งฝนทั้งลม ก่อนที่สิพาไปเบิ่งอ่า มะเขือเปราะไทยเนาะจ้าเนาะ เจี๊ยบพามาเบิ่งนี่ก่อนจ้า ผักคะน้าหม่องเจี๊ยบเคยปลูก เจี๊ยบบ่ได้ตัดออกเบิดจ้า มันก็ป่งอัน แตกแหนงแตกหยังออกมาให้ตัดได้เล็มกินอยู่จ้า มะเขือเทศปลูกข้างนอกบ่เจริญเติบโตจ้า มันหนาว มันเย็น มันก็แคะ ส่วนเป็นอันต้นน้อยจั่งซี้ เป็นเบี้ยจั่งซี้ ต้นดอกป๊อปปี้จ้า เริ่มใหญ่แล้ว มาเบิ่งอันต้นมะเขือเทศปลูกข้างนอกจ้า นี่ดอกคะน้า <laughs> มะเขือเทศต้นน้อยออกดอกตาฮักให้จ้า ออกดอก ปลูกในกรีนเฮาส์นี่ใหญ่สูงเจินเทิน บัดปลูกข้างนอกจั่งซี้จ้า อากาศมันหนาวเนาะจ้าเนาะ อากาศเย็น นี่จ้า โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งอันมะเขือเปราะไทยเนาะจ้าเนาะ ออกดอกแล้วจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนตกจ้า พามาเบิ่งมะเขือเปราะไทยจ้า ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วจ้า โอ้ย ดีใจ นี่จ้า เจี๊ยบปลูกทั้งหมดห้ากระถางจ้า ออกดอกแล้ว ดอกเขาก็เริ่มออกจ้า นี่ออกทุกต้นเลยจ้า บัดนี้ นี่ ใส่กระถางจ้า เอาออกมาไว้ข้างนอก ฝนตกเด้อจ้านี่ มีทั้งหมดหกต้นจ้า สิได้กินบ่ ออกดอกแล้วล่ะจ้าพุ่น ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจ้าเนาะ อยู่เมืองหนาวปลูกผักกินเอง นี่จ้า อันนี้มาอัปเดตมะเขือเปราะไทยจ้า จั่งสิเจี๊ยบกะลิออกแล้วจ้านี่ ลิออกจ้า นี่ นี่ต้นนี้ออกหลายลูกอยู่จ้านี่ ต้นนี้หลายดอกอยู่จ้า <coughs> โอเคจ้า เดี๋ยวมะเขือเปราะไทยนะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งซุกินี่จ้า นี่จ้า ต้นซุกินี่จ้า บวบฝรั่งจ้า ออกดู ออกดอก เว้าผิดจ้า ออกดอก ดอกตัวผู้จ้านั่น ดอกใหญ่ๆ ออกดอกออกลูกใหญ่แล้วก็เบิ่งซองเช้าซองแลงจ้า นี่ นี่จ้ะ ฝนตกจ้านี่ เจี๊ยบก็อยากให้หมู่เห็นนำ บ่ได้แกงหน่อไม้ คันแกงหน่อไม้ก็สิมาอั่นตัดเอาดอกเอาหยังไปอั่นแกงใส่อยู่จ้า นี่สุกินี่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งแครอทจ้าบัดนี้ นี่จ้าแครอท ต้นแครอทได้จ้า เจี๊ยบปลูกในลังโฟมนี่ เจี๊ยบปลูกถิ่มแบบบ่ได้ดูแลเลยจ้า ปล่อยถิ่มไว้เลย ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะนี่ แครอทเจี๊ยบก็บ่ได้แบ่งออก ก็ปลูกใส่จั่งซี้เลย กินใบได้บ่น้อจ้านี่แครอทนี่จ้า เจี๊ยบก็บ่รู้ ไผรู้บอกแหน่เด้อ ใต้คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้าเด้อ แครอทเด้อ นี่ปลูกอยู่ลังเดียวจ้าแครอท บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งถั่วเนาะบัดนี้เนาะ นี่จ้า นี่ก็สิเป็นถั่ว ดอกถั่วจ้า ดอกถั่ว ถั่วอันประเทศนี่ล่ะจ้า ของยุโรปเนาะจ้าเนาะ มันสิเป็นหน่วยยาวๆเป๋ๆนะจ้า ออกหลายแล้วจ้า เจี๊ยบก็เฮ็ดค้างให้จั่งซี้จ้า ให้ขึ้นไป เฮ็ดค้างขึ้นให้ นี่จ้า นี่คือถั่ว นี่จับมานี่ มันยาวไปจับเกี่ยว ซอยเขาเกี่ยวจ้านี่ ให้เขาได้เกี่ยว ไปตามเชือก เจี๊ยบว่าสิอันให้เขาขึ้นเกี่ยวไปจั่งซี้ ตามเชือกขึ้นไป เกี่ยวลงมาทางนี้ เฮ็ดให้ข้างในเป็นฮ่มจ้ะ ความคิดเด้จ้ะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันจ้า ขอบคุณค่ะ